มีอะไรอยู่หลังกำแพงน้ำแข็ง ตอนนี้เรือสำราญของเราล่องเข้าใกล้ธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือครับ หรือที่หลายคนเรียกว่ากำแพงน้ำแข็ง มีเรื่องเล่าและความเชื่อโลกหลังกำแพงน้ำแข็งมากมายครับ ความเชื่อเรื่อง Hollow Earth กล่าวว่าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยมีทางเข้าสู่ภายในครับ หลังกำแพงน้ำแข็งจะมีอารยธรรมโบราณ หรือสิ่งมีชีวิตชั้นสูง บางตำนานบอกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติครับ หรืออาจจะมี White Walker เหมือนในเรื่อง Game of Thrones ก็ได้นะ ถ้าเป็นเรื่องใหม่หน่อยก็จะเป็นเรื่องเล่าระหว่างสงครามโลกครับ มีเรื่องเล่าว่าในสงครามโลกครั้งที่2นะนาซีเยอรมันเนี่ยเคยสร้างฐานลับไว้ที่แอนตาร์กติกาเรียกว่า Base 211 กำแพงน้ำแข็งหรือว่าธารน้ำแข็งข้างหน้าตรงนี้มีความสูงถึง 60-90 เมตรเลยครับ และจมลงไปใต้น้ำโดยเฉลี่ยเนี่ย100 กว่าเมตรครับ พื้นที่阿拉สกาตรงนี้มีข่าวรายงานการพบ UFO บ่อยครั้งมากครับ รวมถึงช่องสารคดีดังๆ เช่น National Geographic หรือว่า History เนี่ยก็ทำเรื่องการค้นพบ UFO แถบนี้อย่างแพร่หลายครับ รวมถึงเหตุการณ์ปริศนาในท้องถิ่น เช่น เรือหายไปในหมอก คนหายกว่า 20,000 คน บางเรื่องเป็นตำนานแล้วก็บางเรื่องเนี่ยมีการค้นพบจริงนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ เดี๋ยววันนี้กลับมาห้องใช้อินเทอร์เน็ตนิดนึงครับ ผมเพิ่งได้รับการขึ้นเงินเดือนไปนะครับ แต่กระเป๋าสำรองผมก็คือการเทรดครับ การเทรดสมัยเนี้ยมีสัญญาณนำทางนะครับ ไม่ต้องวิเคราะห์กราฟเอง ผมเข้ามาไม่บ่อยครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตบนเรือมันค่อนข้างจะช้านะ ตัวสัญญาณนำทางเนี่ยมีความแม่นถึง 90%เลยครับ แล้วก็ในกลุ่มก็จะมีผลย้อนหลังอยู่ตลอดทุกสัปดาห์ครับ ที่ขึ้นแถบสีเขียวเนี่ยคือความแม่นของสัญญาณและจังหวะที่น่าเข้าครับ ถ้าใครเคยเทรดเนี่ยจะรู้ว่าถ้ามีสัญญาณเนี่ยมันง่ายมากๆ แต่ตัวสัญญาณเนี่ยมีแบบฟรีกับไม่ฟรีครับ อย่างที่ผมใช้เนี่ยฟรี 1 นาทีครับ วันนี้ผมน่าจะ win แล้วครับ ได้ 3,000 กว่าครับ ชิลไปครับ 1 ไม้ ใครอยากศึกษาเนี่ยแอดเข้ากลุ่มผ่าน QR code อันนี้ได้เลยครับ แล้วก็ทักบอกแอดมินได้เลยว่าดูมาจากคลิปนี้ ในกลุ่มก็จะมีโค้ชสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับ มีไลฟ์สดสอนด้วย เปิด account วันนี้รับสัญญาณ 1 นาทีฟรีด้วยครับ